สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ มาที่ทัณฑสถานเปิดห้วยโป่งนะครับผม หรือเรียกง่ายว่าสวนสัตว์ระยองนะครับผมที่จังหวัดระยองนะครับผม ก็คือวันนี้เรามาไกลมากๆเลยนะครับผมก็ข้างในจะเป็นยังไงบ้างมาชมกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ก็คือที่นี่นะครับเขาจะเป็นแบบ การ เขาเรียกว่าอะไรครับเขาว่าเจ้าครับ พี่ๆนักโทษก็คือเขาจะแบบ ช่วยกัน เรียกอะไรดูแลมั้งครับ เขาก็มีแบบหลายๆอย่างอยู่ข้างในด้วยอ่ะก็คือตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะครับแล้วสิ่งแรกที่เราเจอคืออะไร คือน้องม้า นี่ ม้า มาเจอม้าด้วย ว้าว เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นั้นแล้วก็เจอน้องกวางเต็มเลยแล้วก็นี่เรา ซื้ออาหารมานะครับผมเป็นแครอท ถ้วยละ20 บาทนะครับผม นี่ ให้กับ แล้วก็วันนี้ พี่โมจิไม่ได้มานะผมก็คือผมถ่ายคนเดียว วันนี้ก็คือผมถ่ายคนเดียวแบบเรียวๆเลยนะ เพราะว่าพี่โมจิไม่ได้มาด้วยพี่โมจิไป ทำภารกิจ นะผม <coughs> ให้อาหารน้องกวาง โอเคให้เพะ หมดแล้ว ต่อมาอันนี้ก็คือผมอยู่ในเข้ามาใน กรงของน้องกระต่ายนะครับผมแล้วก็ซื้อแครอทมาเหมือนเดิม20 บาท ก็คือเราเดินเข้ามาในกรงในของ ตัวอะไรกระต่ายยังไงล่ะ นี่กระต่ายนะครับผม อ่ะนี่น้องกระต่าย เราก็จะมาให้อาหารน้องกัน เฮ้ย กินไหมอ่ะเฮ้ย เฮ้ย น้องไม่สนใจเราเลย น้องไม่สนใจอะไรเราเลย
ยายเอาอาหารไปให้เป็ดแล้วน่ะ
นี่ เฮ้ยกินไหม เอ้าน้องแย่งกันกิน น้อง กระต่ายนะครับผม อันนี้เป็นน้องกระต่ายแล้วก็ให้อาหารน้องกระต่ายไป มีตัวอื่นอีกไหม ตอนนี้เราก็เริ่มเดินให้อาหารน้องกระต่ายก่อนครับเพราะว่า น้องเหมือนแบบอิ่มกันเยอะเลยอ่ะ ไม่ค่อยกินกัน เงียบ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  ว่าให้อาหารก็จะ ไม่กินหรอ น้องก็จะอิ่มหมดแล้วอ่ะ เอาไปให้ งั้นเราไปให้เนื้อทรายกันดีกว่า ก็คือ เมื่อกี้จะมาหาเนื้อทรายนะแต่น้องเนื้อทรายไม่อยู่ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมากันเลย แล้วตอนนี้เรา ยังเหลืออาหารอยู่เพราะว่าน้องกระต่ายอิ่มไปหมดเลยเมื่อกี้นะ เนื้ออยู่ที่บ้าน แกะแพะนะ ซึ่งมีไหม มีน้องอยู่ เฮ้ย กินไหม ทำไมน้องอิ่มกันหมดเลยเหรอ เฮ้ย น้องก็ไม่กินอีกแล้ว ก็น้องเนื้อทราย สวัสดีครับน้องเนื้อทราย แครอท เฮ้ยน้องกินน้องเนื้อทราย จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหมจับได้ไหม จับได้ด้วย จับได้ด้วย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เหมาหรือเปล่า น้องก็จะเหมา จับหน่อยได้ไหมจับขาได้ไหม จับได้ไหมจับหน่อย จับหน่อย จับผม <coughs> เอ๊ะจับไม่ด้วยเป็นยังไม่จับไม่ได้ จับขาจับไม่ได้หน่อย อันนี้คือตัวเนื้อทราย คือเราแค่เราจะให้กระต่ายนะแต่ว่ากระต่ายอิ่มหมดเลยไม่มีตอนไหนกินเลย เราก็เลยมาให้เนื้อทรายแทน นะครับ โอ้หมดเลยน้องกินหมดเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยนะครับ นี่คือบ้านกระต่ายที่เราให้อาหารไปแล้วเมื่อกี้ นี้เราก็ซื้ออันนี้มาแล้ว20 บาทเหมือนกันนะผมเป็นอาหารเม็ด ของเป็ดนะ ไม่ต้องเท เทเทเท เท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  เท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  เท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  เราต้องเหลือไว้ด้วยเพราะว่ามีนกยุงอีก โอ้โห อันนี้น่าจะเยอะพอนะน่าจะบุฟเฟ่ต์แล้วนะ น่าจะอิ่มมัน น่าจะอิ่มอะน่าจะเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดเขาไม่อิ่มก็ไปกินข้างในกันอีกเขามีฟางข้างในด้วยนะ นั่นไงนั่นใช่นกยุงหรือเปล่า ใช่นั่นคือนกยุงเราไปให้นกยุงกันต่อนะ ไหนนกยุงก็คือตอนนี้เรา จะเอาอาหารที่เราให้ทางกลุ่มนั้น ตรงนี้กันต่อ เทนะ เราจะกินกันกิน ถึงเวลาบุฟเฟ่ บุฟเฟ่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  บุฟเฟ่แล้ว บุฟเฟ่บุฟเฟ่ให้บุฟเฟ่บุฟเฟ่ ให้หมดแล้ว กินหน่อยกินหน่อย โอเคให้แล้ว โอเคให้หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกวางนะคะ ก็จะ ให้อาหารกวางใหม่ ก่อน เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผักบุ้งไปให้เนื้อทราย เอาฟุตเนื้อทรายด้วย เหนียวเมามัน อิ่มแล้วมาละ น่าจะยังหนูให้ตัวเอง จับไปด้วยนะตัวนี้จับไปแล้ว จับได้ แต่ตรงนี้มันจับยาก <laughs> ตรงนั้นจับง่าย จับไปหลายรอบแล้ว โอเคไปต่อกัน เฮ้ยน้องไม่กินอาหารนี้แต่ว่าผักบุ้งน้องกินนะ เนี่ยหยิบมาอันหนึ่ง หยิบป้อน ฮะ น้องกินผักบุ้ง น้องกินผักบุ้ง <laughs> น้องกินผักบุ้งกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้ผักบุ้ง กิน ไก่ให้กะไม่เขาใช้ไก่ชิ้นละ20 บาทคุณนะ เขาบอกว่าอาหารจระเข้อะเขาขายเฉพาะวันเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้นเขาไม่ได้ขายวันจันทร์ วันธรรมดาเขาไม่ได้ขายเลย ก็คือเราก็จะอดเห็นจระเข้กินอาหารนะ เสียดายแต่ไม่เป็นไร บ้านหมูหลุม โอ้นี่ไอหมู แต่ก็ทำเป็นหลุม คือขุดหลุมลงไปแล้วก็ให้หมูอยู่ ทำไมเขาไม่ทำไมอ่ะทำไมเขาต้องเป็นหมูหลุมด้วย ก็คือเขาอยากให้เราดูมั้งเฮ้ยมีลูกด้วย มีลูกด้วยอยู่ข้างใน มีลูกตัวเล็กด้วย นี่เป็นขวดนมให้หมูน้องหมู เด็กๆน้องน้อย น้องหมูน้อยมันจะ ให้ตัวนี้มากตัวนี้มาก ให้ตัวนู้นดิอยากให้ตัวนั้น ยังไม่ได้กินนะ ตอนนี้ โซนสุดท้ายที่เขามีแล้วก็อีกแล้วนะครับผม น้อง นะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินสุดเลยก็จะมีน้องเต็มเลยแล้วก็นี่ อีกัวน่ามีอีกัวน่าด้วยนะครับผม นี่อีกัวน่า ครับผมก็ คือ เขาก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับสวนสัตว์นี้ เผื่อใครที่สนใจที่นี่นะครับก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้ที่นี่ไม่เสียค่าเข้านะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมีคาเฟ่และร้านอาหารอร่อยแถมราคาไม่แพงสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบาย